อันไหนฮะ
ยอดๆเลย
มีเพราะขึ้นไปตรงนี้นิดเดียวก็มีกระท่อมนั้นมีกระท่อมนั้นมีแล้วก็แปลงข้างบนมี
<laughs> มีกาแฟกี่สายพันธุ์คะทั้งหมดในนี้
อยู่ตรงนี้ ทั้งหมดมี2สายพันธุ์ก็โรบัสต้ากับอาราบิก้า
อืม
แล้วก็มีต้นทิปโรต้าอยู่1ต้นต้นใหญ่อยู่ข้างบน
อืม ที่โควต้าหนึ่งต้นแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นกาแฟอายุกี่ปีคะ
พุทธกาลเป็นลักษณะเป็นยังไงครับอาจารย์
เป็นกาแฟม่วงนั่นแหละ
อ๋อ
รากสีชมพู
อายุ อายุ
ใบม่วงผลม่วงรากชมพู
กี่ปีแล้ว
อายุกี่ปีแล้วครับ
อืม
ต้นนี้รู้สึกว่า8 ปีต้นอยู่นี่
อ่า
อยู่นี่กี่ไร่คะ
อยู่นี่ทั้งหมด
ที่เป็นกาแฟเท่าไหร่
50 60
60 กว่าไร่
60ไร่ นี่กาแฟก็ต่างจาก
เนี่ย
แต่วิชา
มาดูผลเขา
อืม
ปีนขึ้นไป
คือจริงๆอ่ะกาแฟตรงเนี้ยมันจะยุบแล้วเม็ดมันจะแบ่งออกชัดเจนว่าเป็นแบนๆน่ะนึกออกไหม
อืม อ่า
แต่อันนี้มันออกโทนกลมเห็นไหม
ผมไหมนะ
แล้วก้นมันจะนูนเหมือนนมสาวเขาเรียกว่ากาแฟนมสาวของชุมพรน่ะ
อืม อืม
มันความพิเศษของสายพันธุ์ที่มันกลาย
อืม
ต้นนี้คือปลายใช่ไหม
แต่ว่าถ้าจะว่าเป็นชุมแพชุมพรสองก็ไม่ใช่เพราะว่า
พอแล้ว
ใช่
ข้อมันห่าง
ใช่คือมันไกลครับมันมาอยู่ในดินที่อุดมสมบูรณ์
อืม
มีกลิ่นยางนิดนึงนะอันนี้แปลงยางคนงานมาเก็บให้เมื่อเช้า
อืมข้อห่าง อืม
ตอนที่ผอ.มาถึง
อืม
พอดีก็ได้ขับรถขึ้นมาเอายางให้เขา
อืม อันนี้ก็คือปลูกแซมยางเนาะ
ครับ
ปลูกแซมยาง
เนี่ยคนมาดูผมเพียบคือตรงเนี้ยทั้งฝรั่งทั้งอะไรมาดูเขา กูดกูดกูดอะไรก็แล้วแต่เขาว่า
<laughs>
คือหนึ่งพื้นที่ยางส่วนมากเขาจะปล่อยให้ว่างอย่างนั้น
อืม
ไม่ได้อะไรเลย แล้วของเราอ่ะก็ยังมีพอมีรายได้แต่อาจจะไม่100%เห็นไหม
อืม
ทีนี้
แต่มันยังพอมี
รออีกประมาณ 2 ปีก็โค่นแล้วก็
อืม
ใช่แต่ถามว่าจริงๆ
จะ ทีนี้ก็ปลูกแซมกันนะ
ปลูกได้ไหมปลูกแซมได้ไหมผมไม่แนะนำไง
อืม
คือถ้าเราปลูกยางก่อนแล้วมาแซมทีหลัง
ก็ปลูกพร้อมกันครับ
ปลูกพร้อมกันค่ะ
ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันได้
พร้อมกัน
มันจะเหมือนต้นนี้ถ้าเราปลูกทีหลังยางนะ
ยังไงคือนะ
ไม่โต
อืม
ต้นนี้ผมปลูก
ปลูกแซมได้ ปลูกได้ไง
3 ปีเข้าปีที่ 4
ปลูกเสียขั้นเขียวอะไรคือ
ยางมันผัดมันเนาะ
เนี่ยคู่เนี้ย
อืม
ยังไม่ให้ลูกเลยเห็นไหม
อ่า
เข้าปีที่4แล้วนะยังไม่ให้ลูกและสูงมาก
ถ้าปลูกแยกต่างหากนี่2 ปีก็ได้แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าปลูกแบบ
อันนี้คือปล่อย
เป็นพืชเดียวอ่ะ
อยู่หน้าบ้านปีเดียวอาจารย์
เออปีเออใช่ไหมเออ
ออกดอกแล้วนะ
คือถ้าเราปลูกนั่นน่ะได้ปลูก
ต้องหา
ครับปลูกข้างนอกได้
ข้างนอกอ่ะไม่ปลูกในร่มอ่ะ
อันนี้ปล่อยให้มันเกิดเลยใช่ไหมคะจะพักไหมคะ
ตัวไหน คือเม็ดมันหล่นก็ปล่อยมันเลยครับ
ปล่อย
อ่า
คือเราปล่อยบุฟเฟ่ไปเลย
ครับเดี๋ยวนะ
พื้นที่สูง กว่า30%อยู่แล้ว
เนี่ยยังเขียวอยู่ก็มียังไม่สุกเม็ดเลยเห็นไหม
เหมือนกันครับเหมือนก็เยอะเหมือนกันครับพวกเขียว
อืม
ก็ปล่อยมันไง
ได้ประมาณ อีกประมาณ1 เดือน ก็น่าจะ
ดู
อั
ขึ้น
นนี้ก็น่าจะมีสุกมั่งนะ
ค่อยได้เก็บครับ
อุ้ย
เพิ่มผสม
<laughs>
อันนี้โอเคเยอะครับเนี่ย
โอเคอยู่บ่
ถูกไหมอาจารย์
มันน่าจะมีสุกอ่ะ
ล้นล้นหาลูกล้น
<laughs> เขย่า
ลองเที่ยว
เพราะผมไม่ค่อยได้กินตัวนี้ไม่ได้กินสตอผมยิ่งไม่กินเลยปลูกไว้ออกลูกแล้วแต่ใครจะมากิน
มีสตอด้วย โอ้ มีความหลากหลายสูงนะเนี่ย
โอ้หอมน่ะ
อันนั้นอะโวคาโดอะโวคาโดปีนี้ก็ไม่ได้กินเลยลูกน้องกินหมด
อืม
ต้นใหญ่ครับ
อ๋อนี่ไงต้นสตอของแก
ไม่
ไหนครับอาจารย์
นี่ต้นอะโวคาโดต้นที่ใบเยอะๆ
อืม
ไม่รู้
เป็นอย่างนี้เหรออะโวคาโด
ใช่
กี่ปีครับมันยังโต
อันนี้บัคคาเนีย อันนี้ปลูก4 ปี
ต่อ
ใช่
อันนี้สตอเนี่ยอะโวคาโดเนี่ยบัคคาเนีย
ไม่ด่าง
อันนี้มะไฟ
ด่างไหม
ไม่ด่าง
ช้างด่างเหลือง
ช้าง
อันนั้นขมคลังเมื่อก่อนผมก็ยอมรับว่า
ช้างด่าง
ชอบเข้าป่าล่าหนู
นะครับผม
อืม
อ๋อนะ
แล้วนักล่าหนูเขาต้องมีขมคลัง มาอมหนูแซ่บ
อืม
หลังจากนั้นไม่มีเวลาเลยปลูกต้นคลังไว้แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่เหรอต้นขลัง
ใช่ใช่
ผมขาลัง
อืม
ไม่ใส่ออม
ขมอร่อย
ใส่หลาม
อืม
เดี๋ยวไปวันหลังจะทำหลามให้กิน
อ๋อ
บอลป่าหรือเปล่าไปจับเมื่อกี้อ่ะบอลยักษ์อ่ะ
อันน่ะ
ปัญญา
อันนี้คูณ
มีแล้วมีแล้ว มีแล้วพอแล้วมีต้นเดียวพอค่ะ
ปูหินมีครับอาจารย์ตอนนี้
อะไรครับ
พอได้จับไหมปูหิน
โอ้เยอะ
โอ้
รอลูกใช่ไหม
เดี๋ยวมาหาข้างหลัง
รอลูก โอเคเดียว
นี่ ปูหิน ปูหิน
ที่จะตอนนี้
ตัวใหญ่
อ๋อมีคนอยู่ข้างบนด้วย
โอ้เนี่ยอาจารย์เราจะเอาของฝากให้
ตอนไหนนะผม
โอ้ใช้ผ้าสีดาก็ยังมีนั่นเนี่ย จอยเจออะไร
เดี๋ยววันนี้จะพาเดินรอบเขา
ไหวไหมเจนนี่
เล่นกรีดยาง
อาจารย์เป็นนอนแสบแล้ว
อันไหน
ให้อาจารย์ยานินเป็นนอน
เข้าเหลือสิว่าไหว
หลับดี ขึ้นโพ
ไม่สัก 3 ทุ่มค่อยไปนอน
<laughs> วันนี้ไม่ต้องออกกำลังกายนะวันนี้เพราะว่าเดินเยอะแล้ว
ครับน้ำมาจากภูเขา เป็นน้ำเอามาใช้ ล้างมืออะไรนี่
อ๋อ
ไหนพี่จอย
ไม่ต้องเดินอ้อมเดินลัดเลย
ใช่ใช่
ไปครับ
หรือจะเดินอ้อม
นี่ต้นนะ
ก็ไปจะไปปลูกไว้
แล้วแต่
อันนี้ดีประกั้งหมดนะครับอาจารย์
ดีตาตั้ง
ค้างคาวดำ
อ๋อ
เทียบค้างคาวดำอ่ะ
มันเป็นสรรพคุณยาปะ
เป็นยาเหรอเป็นอะไร
เป็นยาเป็นอาหาร
อืม
อืม
มันขมไหม
ผม
บ้านผมเรียกดี
ดีปะกั้งนั่นแหละแต่ชื่อมันค้างคาวดำเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะไฟเพียบเลย
ประกั้ง อ๋อ ผมว่าอยู่ดีประกั้ง
ต้นอะไรต้นอะไรใบกลม
เดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับ
ผมขายต้นละ50 บาทอ่ะผมเอาไปขายนี่แบ่งเอาเลยกินจิ้มมา
คล้ายๆกวักคล้าย
เดี๋ยวขา
เลยเยอะแยะ
ทูดำ
มา
ๆอืมแต่สวยดีนะสวยดี
คน งานมาเก็บยางเขาถอนเอา ผมก็อนุญาตให้เขาถอน
ใส่ออม
แล้วเป็นสมุนไพร
ออกขม
ดอกมันสวย
เก็บไว้เดี๋ยว
ๆดี
ดอกมันสีม่วงสวยมาก
จะเก็บไว้
ออมใส่หลามหลามอีกแล้ว
อืม
พูดเห็นมาได้ให้อาจารย์เป็น
คุณ นี่ล่องน้ำนี่เอาถ้างั้นเดินไปล่องดีกว่า
กาแฟ
จะพาเดินไป อนุญาตนี้
ไปเลยครับไปเลย
เดินนี้
อาจารย์เราอย่างนี้ไปไหนต่อครับ
ไอ้สี่โล